สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูการ์ตูนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องพยัญชนะต้นชื่อค่ะอ่ะ เด็กๆหยิบป้ายชื่อของเด็กๆมานะคะ อันนี้ที่ครูตูนให้ไปคือป้ายชื่อของเด็กๆค่ะ เป็นชื่อจริงและนามสกุล เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามีตัวพยัญชนะหนึ่งตัวที่ไม่เหมือนเพื่อน ลองสังเกตดูสิคะ อ่า นั่นก็คือตัวที่มีสีแดง ตัวที่มีสีแดงนี้นะคะจะเราจะเรียกว่าพยัญชนะต้นชื่อของเด็กๆค่ะ ซึ่งแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เช่น ของการ์ตูนอาจจะขึ้นต้นด้วยกอไก่ ของเด็กๆอาจจะขึ้นต้นด้วยซอเสือ นอหนู หรือวอแหวนเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นครูตูนอยากให้เด็กๆจดจำพยัญชนะต้นของตัวเองให้ได้ก่อน ตัวข้างหน้านี้คือตัวที่บ่งบอกว่าหนูเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะ อันนี้คือครูตูนยกตัวอย่างของเด็กชายกลวัฒน์ขอจุนสวนมานะคะ นั่นก็คือน้องมัดนั่นเอง น้องมัดเนี่ยคือเด็กชายกลวัฒน์ตัวแรกพยัญชนะตัวแรกก็คือกอไก่ เด็กๆลองดูของตัวเองสิคะว่าของเด็กๆเนี่ยเป็นตัวอะไร ตักติ๊กตักติ๊กตัก โอเค เห็นแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ครูตูนมีงานหนึ่งงานให้เด็กๆทำค่ะ เด็กๆหยิบใบงานอันนี้มานะคะ ใบงานนี้มีชื่อว่า พยัญชนะต้นชื่อของหนู แต่ละคนก็ได้พยัญชนะต้นชื่อของตัวเองไป ตัวบิ๊กบึ้มเลยเห็นไหมคะ อ่า ถ้าเห็นแล้วให้เด็กๆลองใช้นิ้วค่ะ ลากไปตามตัวพยัญชนะต้นชื่อของตัวเอง ลากให้ถูกทางนะคะถ้าคนที่เป็นสอเสือก็ลากจากวงกลมขึ้นไปก่อน ของครูตูนเป็นกอไก่ครูตูนก็จะลากแบบนี้ค่ะ ลากขึ้นไป ยักปากไปข้างหลัง ใส่ปากข้างหน้า แล้วก็ใส่หัวโค้งลากตรงลงมา แล้วเราก็จะพูดว่ากอไก่อ่านว่ากอ ถ้าของเด็กๆเป็นนอหนู เด็กๆก็พูดคำว่า นอหนูอ่านว่า นอ เก่งมากค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมพยัญชนะต้นชื่อของหนูกันนะคะ เราจะใช้กระดาษสีที่ครูตูนแนบไปให้แบบนี้ที่เป็นเส้นๆ ให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม เด็กๆจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่หรือสี่เหลี่ยมอันเล็กก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพยัญชนะต้นชื่อของหนูกันเลยค่ะ กรของเราก็จะมีกาว กระดาษสี กรรไกรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ หยิบกระดาษสีขึ้นมาใช้กรรไกรนะคะ ตัดไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้แล้วตามใจเด็กๆเลยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะใช้กาวค่ะ ทาลงไปบนกระดาษที่เราตัดมาแล้ว แล้วก็ติดลงไปที่พยัญชนะต้นของเราเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กๆเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำไปใส่ในกล่อง Happy Box ของเราค่ะ อ่าครูตูนได้มาแล้วค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ พยัญชนะต้นชื่อกอไก่อ่านว่ากอ อ่ะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาโชว์ครูตูนบ้างนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ